เป็นมะเร็งเม็ดเลือดกับมะเร็งที่ตับอายุเจ็ดสิบห้า น่าสงสารมากก็เลยอยากจะกราบขอร้อง พระองค์เจ้าสว่างควัฒนา ที่พระองค์มีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ให้คิดค้นยาฆ่า ยามะเร็งได้นะ ก็ไปให้เอารถพยาบาลไปรับท่านเจ้าอาวาส วัดหลวงตาบัวญาณสัมปันโน กาญจนบุรีมารักษาด้วยเถิดเพคะ ขอพระองค์ได้ทรงช่วยเหลือด้วยเพคะ อยากให้พระองค์ทรงช่วยเหลือเจ้าวาดวัด บัวญาณสัมปันโน จังหวัดกาญจนบุรีเพคะ ให้พระองค์ช่วยสั่งให้ รถพยาบาลของโรงพยาบาลของพระองค์ไปรับ หลวงตาวัด วัดหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน จังหวัดกาญจนบุรีมารักษาด้วยเพคะ ชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ชงกับน้ำร้อนเดือดๆจะหวานหอมอร่อยมากกินกับปาตั้งโกกินกับซาลาเปาขนมเค้กขนมปังขนมไข่คุกกี้ซีเรียลก็อร่อยทำเป็นไอติมชาไทยบิงซูชาไทยปังชาชาเย็นก็อร่อยหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว มีส่วนผสมของน้ำมัน เอ็ม ซี ที ชนิดผงชาดำผงสำเร็จรูปผงบิวเบอรี่สารสกัดจากถั่วขาวสารสกัดจากโกจิเบอรี่สารสกัดจากชาเขียวสารสกัดจากทับทิมสารสกัดจากอะเซโลราเชอรี่สารสกัดจากเจียวกู้หลานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วสลิมดิ้งไทยทีชาไทย คุณ ปาจรีบอกว่าเมื่อวานแม่ไปทำบุญขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คือวัดนี้อ่ะเมื่อก่อนเนี่ย มีคนบริจาคที่สี่ร้อยไร่ให้หลวงตามหาบัวที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วหลวงตาท่านก็สั่งให้พระ ไปดูว่ามีสถานปฏิบัติธรรมตรงนั้นไหมแล้วเขาบอกไม่มีไงมางั้นหลวงตาบอกงั้นก็สร้างได้เลย สร้างวัดขึ้นมาเลย ก็เขียนเช็คให้ใบหนึ่งอ่ะ เซ็นชื่ออะไรลงวันที่ให้แต่ว่าบอกไปกรอกตัวเลขเอาเองจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ไปสร้าง แล้วก็สร้างขึ้นมาตรงนั้นก็มีเสือตั้งเกือบสองร้อยตัวแล้วก็กรมป่าไม้ มาจับ ยึดเสือไปหมด ก็เลยกลายเป็นวัดร้างแต่เขายังเปิดอยู่นะแต่มีพระแค่สี่รูปแล้วก็มีสัตว์ที่คนเอามาบริจาคให้อยู่ในนั้นน่ะ เป็นวัวเป็นควายม้าเมื่อวานมีม้าห้าตัวที่แม่ไปดูนะควายประมาณเกือบสิบตัวเขาอยู่ในน้ำแช่อยู่ในน้ำวัวก็จะอยู่มีคนเอาอาหารอะไรไปกินมีหมูป่ามีแพะมีแกะ มีแกะมีกวางมีเก้ง มีนกยูงนะ น่ะ แล้วก็ ก็มีแม่ค้าขายอาหารพวกผักผลไม้อ่ะพวกกล้วยข้าวโพด แตงโม ผักบุ้ง แตงกวา กะหล่ำปีมัน ฟักทองขายอยู่หน้าตลาดหน้าวัดเลยอ่ะสามถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาท ถุงใหญ่หน่อยบางอย่างก็ร้อยหนึ่ง แล้วก็ถ้าซื้อพันหนึ่งเขาก็จะมีรถสองแถวน่ะ ขนเข้าไปให้ข้างในเลยแล้วเราก็ขึ้นรถไปไปแจกเลยเข้าไปในวัดน่ะ เข้าไปข้างในก็แบบที่กว้างมากสัตว์เขาก็มีความสุขนะเพราะว่าเขาไม่ต้องถูกขังในคอกอ่ะ หลวงพ่อบอกว่าหกโมงเย็นเขาก็ปิดประตูก็ไม่มีสัตว์ร้ายสัตว์ใหญ่มาทำร้ายสัตว์พวกนี้แล้วก็ไม่มีคนมา มากลั่นแกล้งวุ่นวาย สัตว์พวกนี้ก็ยังอยู่มีความสุขกลางคืนเนี่ยเดินกันทั้งคืน เขาบอกว่าสัตว์ที่ที่วัดเนี่ยมันจะแบบกินพออิ่ม มันจะไม่โลภ พออิ่มมันก็หยุดมันไม่กินเลย แต่กลางคืนมันเดินทั้งคืนถ้าเราเท อาหารไว้ตรงพื้นเนี่ยน่ะ มันก็จะเดินทั้งคืนแล้วก็กินถ้ามันหิว กีชี่นมสดบอกสั่งซื้อแล้วนะคะค่ะชาอร่อยมากขอบคุณค่ะ ออยดาวบอกทานข้าวยังคะแม่ทานวันนี้ทานเนี่ยนั่นน่ะขนมจีนน้ำเงี้ยว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้ม คุณพิพิชยาบอกแม่คะตอนนี้จะลงทุนอะไรใจก็หวั่นๆค่ะกลัวเงินละลายน้ำอย่าทำเลยตอนนี้อันนี้พูดตรงๆนะ พี่ไม่ต้องทำพี่เอาของที่เขาเขาเขาเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยแม่ปักตะกร้าพี่ก็เป็นอะเป็นอะไรเป็นนายหน้า พี่ก็เอาไปปักตะกร้าขายเอาจากนายหน้าไม่ต้องลงทุน คือมันแบบว่าตอนนี้มันไม่ไหวนะคะ มันละมันแย่จริงๆขนาดลุงพลโพทะเลบางปูเนี่ย ขายมาตั้งสามสิบปี มีช่วงหนึ่งที่เขาแย่คือช่วงปีหกหกหนึ่ง เขาถูกกั้น barrier มันเป็นทะเลแล้วก็มากั้นทางทางการมากั้น barrier แล้วก็ปรากฏว่าเขาแย่เลยเขาขายไม่ได้เลยจากลูกจ้างสามสี่สิบคนเหลือสิบคน พอดีแม่ไปไปกินแล้วเห็นก็เลยรีวิวให้ลุงเขาจนโอ้ย มาขายดีแบบ ช่วงมีโควิดก็จะแย่อยู่พักหนึ่ง ที่เขาไม่ให้นั่งกินที่ร้าน แล้วก็พอเขามีรัฐบาลให้ จ่ายคนละครึ่งโหขายดีคนมาที่ร้านแบบเปิดสิบโมงอ่ะยังไม่เก้าโมงก็มากันเป็นร้อยละ ขายจนไม่มีเวลากินข้าวจนเหนื่อยลุงเหนื่อย แต่ตอนนี้เริ่มละ ปีนี้หลังจากสงกรานต์อ่ะ หลังจากสงกรานต์ลุงขายไม่ได้เลย ไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้องเลย ค่าลูกน้องวันละหมื่น เดือนหนึ่งสามแสน ขาดทุนเดือนละสามแสนสามแสนค่าลูกน้องอย่างเดียวนะ จนลุงเครียด ลุงไม่มีเงิน จะจ่ายเงินเดือนลูกน้อง ลุงก็ ส่งไลน์มาหาแม่แกไม่กล้าโทร บอกว่าขอยืมเงิน สองแสน ปกติแม่ไม่ให้ใครยืมเลยนะยกเว้นลุงพลโพทะเลบางปูเนี่ยเพราะว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลก โอนให้ทันทีเลย โอนให้ทันทีเลย แล้ววันนั้นก็เลยไปช่วยรีวิว ทำแกงขายให้ ขายได้พันชุดลุงก็ ให้มาสิบเปอร์เซ็นต์ แปดพันบาทให้เพื่อที่ไปช่วยทหารชายแดน แม่ก็เอาไปซื้อถุงเท้าซื้อกางเกงวอร์มซื้อกางเกงในซื้อเสื้อยืดทหาร เอาไปมอบให้ทหารเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่สระแก้วปอยเป็ด ทหารพรานเฉพาะกิจให้รองเท้าไปหกสิบคู่ถุงเท้าอะหกสิบคู่ แล้วก็ไปที่ปราสาทตาควายก็มอบกางเกงวอร์มนอกถุงเท้า ให้ให้ทหาร อันนี้ก็ยังรอจะไปมอบอยู่นะแต่ว่ายัง เราไปมาหมดแล้วนี่ช่องบกแล้วก็ไปมาแล้ว ปราสาทเมืองตาเมืองทมก็ไปมอบมาแล้วปราสาทตาควายก็ไปมอบมาแล้วสระแก้วก็ไปมอบมาแล้วแต่วันนั้นไปที่ด่าน ด่านอะไรวะที่บุรีรัมย์อะ ตะกูอะด่านสายตะกูอะไม่เจอทหารไง เขาปิดด่านแล้วไม่รู้ทหารอยู่ตรงไหนไม่เจอก็เลยก็เลยก็เลยกลับมา แต่กำลังวางแผนอยู่ ว่าถ้ามีมีการสงครามรบจริงๆอ่ะ เราก็จะมองว่าตรงไหนที่รบอยู่ตรงนั้นอ่ะเราจะรีบเอาไปให้เลย ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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 ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาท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  ห่อหนึ่งชงได้สิบซองชงได้สิบซองสิบแก้ว